ประมาณ5ชิ้นครับ
ก็ประมาณ3เที่ยวนะ
ทิ้งขยะประมาณ 4-5 ชิ้นครับผม
ก็มี5-6ชิ้นครับเพราะว่าก็กินอะไรตลอด
คัดแยกอยู่ครับ ส่วนมากถ้าเป็นขวดพลาสติกก็จะมาใส่ตรงถังนี้ครับ ถ้าเป็น ถุงพลาสติกก็จะเป็นถัง ขยะ
แยก ทิ้งแยก
ไม่คัดครับผม ทิ้งไปเลยครับ เพราะว่ามีอยู่ถังเดียวครับผม
บางทีก็ไม่ได้คัดนะครับเพราะว่าบางทีก็ทิ้งลงไปเลย
ในหนึ่งวันคัดแยกขยะเยอะไหมคะ
เยอะอยู่ค่ะ กระดาษมีขวดพวกเนี้ยค่ะ พวกขยะเปียกก็ทิ้งต่างหากค่ะ
ใน 1 วัน คนไทยทิ้งขยะปริมาณ 73,560 ตันต่อวัน และ 1 คนทิ้งขยะปริมาณ 1.1 กิโลกรัมต่อวัน และ 27 ล้านตันต่อปี นอกจากนั้นขยะปริมาณ 700,000 ถึง 1 ล้านตันที่ต้องถูกทิ้งลงทะเล พฤติกรรมคนไทยเกี่ยวกับการทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่ถูกถัง ปัจจุบันไม่มีบทลงโทษอย่างจริงจัง จึงทำให้คนไทยส่วนใหญ่มองข้ามและละเลยไป ทั้งที่ในความเป็นจริง การลดปริมาณขยะมูลฝอยให้ได้ผลดีนั้น ต้องเริ่มจากการคัดแยกขยะมูลฝอยก่อนทิ้ง เพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อน ทำให้ได้วัสดุเหลือใช้ที่มีคุณภาพสูง สามารถนำไปรีไซเคิลได้ง่าย รวมทั้งปริมาณขยะมูลฝอยที่จะต้องนำไปกำจัด ก็จะมีปริมาณน้อยลงด้วยค่ะ ทางคณะผู้จัดทำรายงานจึงได้เล็งเห็นถึงปัญหาการรีไซเคิลขยะ จึงได้พบกับสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ขวดพลาสติกสามารถทำจีวรพระได้จริงหรือไม่ ทางคณะผู้จัดทำรายงานจึงได้ลงพื้นที่ณวัดจากแดง จังหวัดสมุทรปราการ ที่เป็นสถานที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ จากการที่ได้ทำการศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูล ทำให้ได้ทราบว่าขวดพลาสติกสามารถทำเป็นจีวรพระได้จริง โดยที่ขวดน้ำนำไปอัดเป็นก้อน เพื่อทำการแพ็คส่งขึ้นรถบรรทุกไปที่โรงงานแปรรูป เพื่อให้ขวดพลาสติกกลายเป็นเส้นใยและนำมาทอเป็นผ้า จากนั้นจึงย้อมสีตามหลักพระวินัย และทำการส่งกลับมาที่วัดจากแดง โดยให้ช่างฝีมือจิตอาสาตัดเย็บอย่างประณีตเพื่อเป็นจีวรพระคุณภาพสูงค่ะ เนื่องจากสาเหตุหลักของมนุษย์ เป็นสาเหตุหลักของความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นของปรากฏการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะบทที่ 6 ที่ทำให้เกิดการสะสมตัวของก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศ ที่มีคุณสมบัติในการกักเก็บความร้อน ส่งผลให้อุณหภูมิต่างๆของโลก ทำให้เกิดผลเสียหายต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม ทรัพย์สิน การดำรงชีวิตของมนุษย์ ไปทุกพื้นที่ของโลก รวมถึงประเทศไทยเอง ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะช่วยกันมากที่สุดก็คือ ลดการใช้พลาสติก หรือรู้จักการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง เพื่อช่วยลดโลกร้อนและเห็นถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตของตนเองและสังคมให้มากขึ้น โดยเริ่มต้นจากตัวเราเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ